Raise the time.
โอ้ hello สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ STOKETV นะครับตอนนี้และตอนนี้เราก็จะมารีวิวโทรศัพท์เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมกับ True Smart สี่ จี สี่จุดศูนย์ นะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันด้วยสเปคกันเลยนะครับผม เริ่มกันด้วย ซี พี ยู กันเลยนะครับผม ซี พี ยู เป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า เอ็ม นะผมแบบ Quad Core หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ อ่า จี พี ยู เป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ นะครับผมหน้าจอขนาด สี่ นิ้ว อ่าขนาด resolution ขนาด แปดร้อยคูณสี่แปดศูนย์ นะครับผม RAM ห้าร้อยสิบสอง เมก ROM สี่ กิก Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop นะครับผม แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ Wi-Fi รองรับเป็น บี จี เอ็น นะครับผม อ่ารองรับ สอง ซิมนะครับผมไม่ล็อกค่ายด้วยนะผมอ่าซิมเป็นซิมหนึ่งเป็น สี่ จี ซิมหนึ่งเป็น สาม จี กับ สอง จี นะครับผม อ่า สาม จี ที่รองรับก็คือคลื่น แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย และ สองพันหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์นะครับผม สี่ จี รองรับ หนึ่งพันแปดร้อย และ สองพันหนึ่ง ครับผมอ่า หนึ่งพันแปดร้อย ที่เพิ่งประมูลกันไปได้มาใช้กันแน่นอนนะผม กล้องหลัง ห้า ล้านกล้องหน้า วี จี เอ นะครับผมอ่า เรามาดูกันคร่าวๆเลยนะผมมาเปิด โจะโอ้โห แป๊บหนึ่ง ขอแกะกันหน่อย มีมือเดียวนอสวยงาม เป็นไงครับ อ่า เรามาดูกันรอบเครื่องกันเลยกันก่อนนะครับผม แหมข้างล่างนี่เหมือน iPhone หกเหลือเกิน ข้างล่างก็จะมีอ่าฝั่งซ้ายจะเป็นอ่าลำโพง ฝั่งขวาจะเป็นไมค์ครับผม แล้วก็มีพอร์ต micro USB อยู่นะผม ข้างๆก็จะมีปุ่ม power กับปุ่ม volume up down ครับผม ข้างบนมีพอร์ตหูฟังครับผม สามจุดห้ามิลลิเมตร ตรงนี้ไม่มีครับผม ข้างหลังเป็นอ่ายี่ห้อ True นะครับผม อ่า เรามาดูกันเลยครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ อ่ากด โอเค ติดแล้วครับผม โอ้โห อ่า มืดไปหน่อย อ่า โอเค ก็ถือว่าลื่นในระดับหนึ่งเลยครับผม ถ้าเทียบกับแรมห้าร้อยสิบสองครับผม อ่ะ มาดูที่ setting กันเลยครับผม setting โจโจโฟกัสเห็นไหม โอ้โห มืดไปหมด มืด มืด โอเค โอเค แป๊บหนึ่ง อ่า เรามาดูกันเลยครับผม โจโจ อ่า เกี่ยวกับโทรศัพท์ผม Android เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับผม นี่ครับ Lollipop แน่นอนครับผม โจ นี่ครับ <laughs> นะครับผม ถามว่าประสิทธิภาพนี้ใช้ได้ไหมครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อ่า ถ้าเทียบกับโทรศัพท์ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม ราคาแบบน่า น่าถูกใจมากเลยครับผม เพราะว่าสเปคนี่ หืม รู้สึกว่าจะดีกว่านี่ครับผมรองรับ สี่ จี ครับผมนะเพราะงั้นใครที่อยากจะซื้อโทรศัพท์ที่จะสามารถใช้ สี่ จี ได้ครับผมให้ ซื้อเครื่องนี้ไปเลยครับผมนะ แบบอือหือ ราคาคุ้มมากเลยครับผม แถมยังลื่น ถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นเกมได้ครับผมแบบลื่นเลยนะเพราะว่า จี พี ยู เขาแรงนะแต่ว่า เออแรมมัน ห้าร้อยสิบสองเมกอ่ะเรามาดูการดู YouTube กันเลยครับผม YouTube YouTube อ่าเปิดวิดีโอช่องเราอ่า เนี่ยผม YouTube ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะผม เล่นได้เลื่อนไม่มีสะดุดนะครับผม อือหือ ภาพมืดไปหน่อยโอ้โหมันมืดไม่เห็นอะไรเลย อ่า accessory ที่แถมมานะผมก็จะมีอ่าอ่าสายชาร์จแล้วก็หูฟังแล้วก็ อะไรอีกมากมายนะครับผมมา แล้วก็บริการจากทรูผมสบายใจเมื่อใช้ทรูผมรับประกันสิบห้าเดือนนะผมรับประกันทุกอย่างนะครับยกเว้นตกน้ำเครื่องแตกเครื่องหล่นนะผมอืมดีนะผม <laughs> ข้างในก็จะมีอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนก็จะมีอ่าปลั๊กอะแดปเตอร์ ปลั๊กอะแดปเตอร์แล้วก็พอร์ตหูฟังแล้วก็สายชาร์จนะครับผม ถ้าผมบอกนะบอกไปเลยว่า เป็นเครื่องที่น่าใช้มากเลยนะผมเพราะดูสเปคนะผม Quad Core อ่าหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ Andriod ห้าจุดหนึ่ง Lollipop นะผมอือหือ auto focus พร้อมแฟลชนะครับผมแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือมันจะว่าไงดีวะคือโทรศัพท์ทูเนี้ยผมไป test ใน AnTuTu กล้องหลังแปดล้านกล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลก็งงๆอยู่ว่า มันข้อมูลไหนจะเชื่อถือได้ผมคะแนนตัวตู้แบบ ก็มันทดสอบได้ไม่หมดนะผมสงสัยเป็นอะไรไม่รู้ผม <laughs> คือชิปเป็นหกสิบสี่บิตเนี่ยอันเนี้ยชิปของ Android เนี่ย Media MediaTek เนี่ยเป็นชิปหกสิบสี่บิตแต่ แต่ไม่ จะว่าไงดีวะ Android ยังเป็นสามสิบสองบิตมันเลย test ไม่ได้เข้าที่ครับผมก็เลยแบบ งงๆอยู่ฮะ แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถามว่าอยู่ได้ถึงวันไหม บอกเลยว่า อยู่ได้ครับผมอยู่ได้เกินหนึ่งวันเลยนะถ้าอยู่กันจริงๆแล้วก็ถามว่า ประสบการณ์ที่ผมเคยใช้มาหนึ่งตลอดหนึ่งเดือนนะถามว่ามีแอป cache แอปอะไรไหมมีนะครับผมมีนะผมเพราะว่าเนื่องจาก Android มันไม่รองรับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือแรมมันน้อยเกินไปนะครับผม แต่ถ้าถามว่าโทรศัพท์ราคา สองพันเก้าร้อย ได้ สี่ จี นี่คุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับผมอ่าอย่าลืมไปหาเลือกซื้อกันใช้ด้วยผมอ่าไปซื้อกันได้ที่ True Shop นะครับผมทั่วประเทศแล้วก็ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผม อ่า ก็อย่าลืมกันนะผมไปซื้อกันด้วยผมอันนี้ก็จะจบการรีวิวเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมชมคลิปอื่นกันด้วยผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมเร็วๆนี้จะมีคลิปรีวิวโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งออกมาผมยังไม่บอกนะผมว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับผมไปติดตามชมในคลิปหน้าผมไว้เจอกันครับ
Savannah, I'm coming.
No, Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.